ค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Android ราคาถูกนะคะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวเพิ่มเติมในส่วนของตัว Samsung Galaxy Note 5 นะคะ ตัวท็อปของทางร้านนะคะ จะมารีวิวให้ดูว่าตัวใหม่มาสเปคโอเคมากนะคะ ก็ภายนอกนะคะจะเป็นกล่องอย่างนี้นะคะ ตีตา Samsung Galaxy Note 5 นะคะ 32 จิกส่วนด้านล่างก็จะเป็นบาร์โค้ดนะคะ ก็ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดนะคะว่ารุ่นนี้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ กล่องก็เหมือนแท้นะคะ ทุกประการเลย ลองมาแกะกล่องดูกันก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยรีวิวนะคะ มาดูกล่องข้างในนะคะ ก็จะมีเมนูนะคะ เป็นคู่มือใช้อะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนของแท้นะคะนี้เลย แล้วก็ข้างในก็จะเป็นอะแดปเตอร์ตีตาซัมซุงนะคะ อย่างนี้เลย แล้วก็สายชาร์จนะคะ สายชาร์จ แล้วก็เข็มจิ้มซิมนะคะ ตัวนี้จะเปิดฝาหลังไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเป็นถาดซิมจิ้มออกมานะคะ แล้วก็หูฟังตีตาโลโก้ซัมซุงนะคะ อย่างนี้นะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างสามารถใช้ร่วมกับของแท้ของศูนย์ได้ทั้งหมดนะคะ ภายนอกนะคะก็จะประกอบด้วยข้างหน้าโลโก้ซัมซุงนะคะ ฝั่งในนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ลำโพง กล้องนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น Small Talk ที่เสียบชาร์จนะคะ แล้วก็ลำโพงปากกานะคะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็น power นะคะ ปิดเปิดนะคะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียง ส่วนข้างหลังก็จะเป็นอ๋อนี่ติดฟิล์มแล้วมันเป็นรอย ก็จะเป็นกล้องแฟลชนะคะ แล้วก็ตีตาซัมซุงแบบนูนนิดๆนะคะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นโลโก้ ข้างล่างก็จะเป็น Made in เกาหลีนะคะ by Samsung เนาะ ที่บอกว่าที่จิ้มซิม ที่จิ้ม อ๋อ นี่ ซิมจะเป็นขนาดแบบนาโนซิมนะคะ จิ้มออกมา แล้วก็ เป็นอย่างนี้นะคะ ทำซิมให้ขนาดเล็กสุดนาโนซิม คว่ำแผ่นแม่เหล็กลง แล้วมันจะเป็นตามรูปรอยตัดนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปเนาะ อันนี้จะรองรับ 4G ได้นะคะ ก็จะลองให้ดูกันก่อนว่าสามารถบวกอากาศได้ซ้ายขวาบนล่างนะคะ แป๊บหนึ่ง สไลด์เก็บก่อนนะคะ นะคะ บวกอากาศซ้ายขวาแล้วก็บน บนล่างนะคะ ตามนี้นะคะ โอเค แล้วก็สเปคอื่นๆ เข้า AnTuTu
นะคะ ที่โหลดมาเนาะ
เข้า Info นะคะ
แบรนด์ Samsung โมเดล SM92000 นะคะ Android 5.1.1 32 บิต โมเดล 6592 กล้องนะคะ กล้องหลัง 15.1 แรมอยู่ที่
4,000 MB หรือ 4 จิกนะคะ
System
อยู่ที่ 64
นะคะ แต่คิดว่าน่าจะไม่ถึงนะจริงๆแล้ว
นี่นะคะ 8 คอนะคะ
คอ 8 นะคะ
กล้องหน้าอยู่ที่
4.9 นะคะ โอเคเลย ถือว่าสเปคดีมากๆนะคะ ตัวนี้
เข้าแอปนะคะ เหมือน
ของแท้ก็คือว่าเข้า Play Store นะคะ เข้าไปก็สามารถ
โหลดฟรีได้เลย มันจะ
มีฟรียอดนิยม ไม่ฟรีอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถเข้าไปโหลดได้ ทัชสกรีนถามว่าตัวนี้ดีไหม ดีมากๆ ลื่นไหลดีมากนะคะ คำนี้กล้อง
จะให้ดูนะคะ กล้องหน้า
เดี๋ยวจะ
กล้องหลังนะคะ ชัดมากนะคะ
กล้องหน้าก็ชัดนะคะ ถือว่าคุ้มค่ากับราคาเลยนะคะ
ส่วนปากกา ปากกาจะเป็นสแตนเลส
นะคะ นี่นะคะ
ออกมาสามารถ
วาดรูปได้ หรือว่าใช้เขียนอะไรก็ได้นะคะ จะบันทึกหรือไม่บันทึกก็ได้ นี่แม่ค้าขอไม่บันทึกเนาะ เพราะว่า
จะต้องส่งให้ลูกค้า
มารีวิวก่อนนะคะ เขียนภาพ
หน้าจอดูซิ นี่นะคะ ก็สามารถแต่งรูปเอา
รูปเข้าไปแต่งอะไรได้นะคะ พอดีลูกสาวจะตื่น เดี๋ยวขอรีวิวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะ คร่าวๆนะคะ สำหรับตัวนี้แม่ค้าเปิดราคาไม่แพงนะคะ ยังไงก็ทักกันเข้ามาได้ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ แม่ค้ายินดีตอบนะคะ ตอนนี้ก็จัดโปรอยู่ราคาถูกมากนะคะสำหรับตัวนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ